สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ครั้งที่แล้วเรามาลองใช้ รูปภาพ GIF ในการปรับแต่งแอปพลิเคชันของเรากันนะคะ วันนี้จะลองพาจับเวลาการทำแบบทดสอบดูนะ อันดับแรกขออนุญาตเปลี่ยน URL ตรงนี้ของ Image ที่เป็นไฟล์ GIF นี้ก่อนรู้สึก ไม่ค่อยชอบใจ อยากได้ใหม่ <laughs> ขอใช้ตัวนี้ คัดลอกที่อยู่รูปภาพ โอเค วาง image โอเค เราจะใช้ฐานข้อมูลจาก Watcher ครั้งที่คลิปที่แล้วนะคะ เราจะมาปรับแต่งข้อมูลฐานข้อมูลนี้กันนะ ตัวแรก ID ตรงนี้ได้แล้ว question ตรงนี้ number ตรงนี้จะให้เป็นการไปดึงข้อคำถามจากฐานข้อมูล question ตัวนี้ นะคะ ฐานข้อมูลจาก question ตัวนี้เราจะใช้วิธีการ random สุ่มเอานะคะ ใช้คำสั่ง rand between ยังจำกันได้ไหมเอ่ย ลอง จำไม่ได้ก็ คัดลอกเอามาเลยดีกว่า สุ่ม rand between random มาจากระหว่าง 1 กับ จำนวนของข้อในฐานข้อมูล question นะ จำนวนข้อจำนวน number ในฐานข้อมูล question มีทั้งหมด 1 2 3 4 อุ้ย 4 ตายละ มี 4 ข้อนะคะ ให้ random มา เสร็จแล้ว question เนี่ย question ให้ไปดูที่ข้อตรงนี้ว่าได้หมายเลขอะไร แล้วไปดึงมาจากฐานข้อมูล question ใช้คำสั่ง lookup จำไม่ได้เช่นเดียวกัน <laughs> ไปเอามาจากนี้ มีคอมเมนต์ถามว่าไอ้ตรงนี้ดิฉันเอามาจากอะไรเป็น add-on ของ extension ของ Google Chrome นะคะ พอดีเวลาทำสูตรอะไรมาก็จะเก็บไว้ โครงสร้างของสูตรก็จะเก็บไว้แล้วก็ดึงมาใช้ จะได้ไม่ต้องเปิดดูซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ Look up ให้ไปดูที่ number แล้วไปที่ฐานข้อมูล question ไปที่ตาราง question ไปดูที่ number มาเช่นเดียวกัน แล้วไปดึงข้อคำถามที่เป็น question มา ไปดึงคำถามที่เป็น question มา ตรงนี้ใช้ว่าอะไร ตัวพิมพ์ใหญ่ number เหมือนกัน ไปดู number เหมือนกัน number ในตาราง question นะ โอเค Answer เป็น long text ถูกต้อง อันนี้เป็น long text ค่ะ question เป็น long text date time answer คำตอบเป็น long text start date date time ก็เป็น now อันนี้ change time stamp เรายังไม่เคยใช้คำสั่ง change time stamp กันเลยเนาะ คลิปเดียวก็ยังไม่เคยใช้เรามาลองดูกันหน่อยดีกว่า change time stamp เปลี่ยนเวลาโดยคลิกเข้าไปตรงนี้ โดยเราจะไปนับเวลาตัวสุดท้าย เราจะไปดู time stamp ที่เวลาสุดท้ายจากคอลัมน์ answer จากคอลัมน์คำตอบนะคะ done เดี๋ยวเราไปลองดูกัน อาจจะยังไม่เข้าใจแต่ลองดูนะ save change time stamp โอเคนะ เปิดมาปุ๊บ นี่เวลา start date มันจะตัวนี้ถูกไหม พอเราพิมพ์ข้อความลงไปปุ๊บ เพื่อจะตอบในคอลัมน์ answer end date มันจะโผล่ขึ้นมา หลังจากที่เราคลิกเสร็จแล้วปุ๊บ เวลามันจับจาก 30 ตรงนี้ start date จาก 30 ตรงนี้ มาจบลงท้ายที่ 12 ก็คือหลังจากที่เราพิมพ์คำตอบไปเสร็จปุ๊บ มันจะจับเวลาเป็นเวลาที่สิ้นสุดของคอลัมน์ answer นะคะ อันนี้คือ time stamp เอาใหม่นะ พอเปิดหน้ามานี้ปุ๊บ มันจะไล่เลย time stamp มันจะไล่ start date มันจะไล่เลยถูกไหมปึ๊บปึ๊บพอเราคำตอบคุณชื่ออะไร อ้าว ปึ๊บ เห็นไหมที่เวลา 16 วินาทีนะคะ นี่คือ change time stamp นับตั้งแต่เวลาเปิดมาจนถึงสิ้นสุดของคอลัมน์ที่เรากำหนดเนาะ โอเคเนาะ change time stamp โอเค ต่อไป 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 เราจะมาบอกเขาว่าเวลาทั้งหมดที่เราใช้อะจากที่เปิดขึ้นมาจากจนถึงตอนนี้มันเท่าไหร่ มา เราจะใช้ add virtual column add virtual column เราใช้คำว่าอะไร submit time ไหม ใช้เวลาทั้งหมด เวลาทั้งหมดดีกว่า เวลาที่เหลืออยู่ เวลาที่เหลืออยู่ใช้คำสั่งนี้ค่ะ เราจะดึงคำสั่งเกี่ยวกับเวลามาใช้นะคะ second วินาทีโดยให้ end date คอลัมน์ end date เมื่อกี้ ลบคอลัมน์ start date ดึงตัวที่เป็นวินาทีจาก end date กับ start date ออกมา แล้วดึง ตัวนี้เหมือนกัน end date กับ start date เหมือนกัน end date ลบ start date อันนี้ก็คูณ 60 เพราะ 60 นาทีเป็น 1 นาทีมี 60 วินาที อันนี้ก็คูณ ถ้านาทีก็คูณด้วย 60 มันจะได้เป็นวินาที ต่อไปชั่วโมงก็เป็น end date ลบ start date เหมือนกัน แล้วคูณ 3,600 มันจะได้เป็นวินาทีเนาะ โอเคไหม ตึ๊ดตึ๊ดผิดตรงไหน โอ้นี่ไง เจอละ โอเค น่าจะผ่าน อ่ะ เซฟ ดันเรียบร้อยละ เอาลองดูนะ สมมติดึงมาตึ๊บตึ๊บ ข้อที่ 4 คุณชื่ออะไร เอาตอบลงไปสิ ตอบดีๆ อ่ะ elapsed time ดีๆ เสร็จแล้วต้องออกด้วย ใช้เวลาทั้งหมด 9 วินาที 9 วินาที ทำถูกไหมนี่ โอเค เห็นไหม 9 วินาทีถูกแล้วเนาะ คำตอบเราถูกแล้วนะ ต่อไป เราจะดึงข้อคำถามมา เราจะดึงข้อคำถามมา อันนี้มันวิ่งวนเห็นไหม อันนี้มันแสดงโชว์วน เราก็ ให้มันแสดงตอนไหนล่ะ เดี๋ยวค่อยไปตรงนี้กันเนาะ เดี๋ยวเอาคำสั่งนี้ก่อน เราจะไปเอาข้อนี้มา random ไปดึงมา นี่ถูกแล้วนะ ไปดึงข้อคำถามมา คราวนี้ start date กับ end date เนี่ย อันนี้เพื่อจะทดสอบสูตรเฉยๆ ไม่ต้องโชว์ก็ได้นะ เอา start date กับ end date ออก ไม่ต้องโชว์ อันนี้จะแสดงก็ ต่อเมื่อ โชว์ในกรณีที่ว่า is blank ตอนที่ answer มันว่างอยู่ ให้โชว์เฉพาะตอนที่ answer มันว่างอยู่ ถ้า answer ตอบแล้วไม่ต้อง ประมาณนี้ไหม เดี๋ยวเราดู เวลาที่ยังเหลืออยู่นี่จะให้โชว์ในกรณีที่ answer ไม่ว่างเนาะ จะได้บอกว่าคุณใช้เวลาเท่าไหร่ โชว์ในกรณีก็โชว์ตรงนี้นะคะ โชว์ในกรณีที่ is not blank answer ไม่ว่าง ถึงโชว์ ใช้เวลา 10 วินาที โอเค ทีนี้ เรามาลองว่าจะให้ เป็นข้อความเวลาเราคีย์ลงไปแล้ว ข้อความบอกว่าคุณเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ เราสามารถตั้งค่าตรงนี้ สร้างเป็น response เอา virtual column ขึ้นมาสัก virtual column หนึ่งตั้งชื่อว่า response response ให้ concatenate ใช้คำสั่ง concatenate เป็นการเชื่อม ขอก๊อปเข้ามาเลยดีกว่า ง่ายดี ได้ สูตรแล้วก็มาปรับเป็นของตัวเองนะคะ concatenate concatenate แล้วใส่วงเล็บ คุณใช้เวลา ปึ๊บปึ๊บวินาที คุณใช้เวลา คอลัมน์ของเราเมื่อกี้ วินาที ถ้าเกิดว่า คอลัมน์เวลาที่ เวลาคงเหลือนี่มันน้อยกว่า 10 เราใช้ 10 วินาทีเนาะ คุณเก่งมาก ยินดีด้วย คุณ ยอดเยี่ยมมาก ถ้าไม่ใช่คอลัมน์นะคะคอมมาโอ้ขอโทษคอมมาถ้าเกิดว่าไม่ใช่ให้ตอบว่า ให้ใช้ว่า คุณ ใช้เวลาเกินกำหนด คุณจะไม่ได้คะแนน คุณไม่ได้คะแนนนะคุณไม่ได้คะแนน เสียใจด้วย คุณไม่ได้คะแนน อันนี้ก็แล้วแต่เราจะพูดนะ คอมมาแล้วก็เป็นข้อความต่อไปนะคะ ยินดีด้วย คุณยอดเยี่ยมมาก คอมมาปุ๊บ แต่ถ้าเกิดกรณีต่อมาคะแนนไม่ถึง คะแนนมากกว่า คุณใช้เวลาเกินกำหนด เสียใจด้วย คุณไม่ได้คะแนน โอเค มาลองดูกัน เป็นข้อความนะ ตอนนี้เป็น text เซฟ เดี๋ยวเมื่อกี้น่ะ เมื่อกี้เรา ยังไม่ได้ เดี๋ยวดึงข้อมูลในฐานข้อมูล question ใหม่ก่อน เมื่อกี้มี 4 ข้อแต่มัน ไม่ได้ regenerate structure เนาะ เปลี่ยนข้อของข้อคำถามเมื่อกี้ ต้องลองดูใหม่กัน เปิด คุณชื่ออะไร ก้อย โอเค elapsed time คุณใช้เวลา 8 วินาทียินดีด้วยยอดเยี่ยม เอาใหม่ เฮ้ย อันนี้ response show response จะตั้งโชว์ทีหลังอะใช้เวลานานๆหน่อย คุณชื่ออะไร แต่เดี๋ยวคลิกนานก่อน โอเค หมดเวลาละ 14 วินาที คุณใช้เวลา 14 วินาที คุณใช้เวลาเกินกำหนด response ต้องเป็น ปึ๊บ response ตรงนี้ต้องเป็น long text เช่นเดียวกัน มันจะอ่านข้อความยาวๆได้ คุณชื่ออะไร เอ๊ะ ทำไมคุณชื่ออะไรตลอด มันไม่ random เหรอ question look up หมายเลข 3 question look up number up เนี่ยมันชื่อเหมือนกันเกินไป เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนตัวนี้ดีกว่า ในข้อนี้เป็น number one number one แล้วกัน กลับมาที่นี่ regenerate structure regenerate structure จาก number ให้เป็น number one ซะ คิดว่ามันน่าจะได้นะ ใช้คำสั่ง number calculation number ไม่ใช่ ใช้คำสั่งนี้ โอ้ ถูกแล้ว rand between ถูกแล้ว ถูกแล้ว คำสั่งนี้ ไม่ number one ตรงนี้ให้ rand between ถูกแล้ว เสร็จแล้ว look up ตรงนี้เป็น number one ต้องไปดูที่ number one หลังจากนั้นตรงนี้เป็น long text คิดว่านะ น่าจะได้ ให้มาดูที่ number one โอเค ข้อ4แมวเหมียวคุณชื่ออะไรอ่ะ แมวเหมียวน้องลิบลี่ 11 คุณใช้เวลา 11 วินาที elapsed time จะโชว์ในกรณีที่ มาเปลี่ยนไหม เวลา จะโชว์ในกรณีที่ is blank สิ is not blank answer ต้องไม่ว่างถึงจะโชว์อ๋อ ทีนี้ก็ response จะโชว์ในกรณีที่ answer ไม่ว่าง is not blank answer answer ต้องไม่ว่างด้วยถึงจะโชว์ เอาลองดู เดฟแอเมียคุณชื่อข้อ4ชื่อน้องเคเค โอเค อ่ะ ทีนี้ตัวนี้ไม่โชว์ก็ได้เนาะ number ตรงนี้ไม่โชว์ก็ได้ number ไม่ต้องโชว์ก็ได้แต่ question กับ answer นี้ต้องโชว์ โอเค เอาใหม่สิ เห็นไหม จับเวลา เอาไปประยุกต์ใช้กับงานดูนะ คุณชื่ออะไร ใช้เวลา 7 นาที คุณใช้เวลา 7 วินาที ยินดีด้วยคุณยอดเยี่ยมมาก เห็นไหมคะ เราไปประยุกต์ใช้เอาทีนี้หลังจากเราจับเวลาแล้วประยุกต์ใช้เช่น ถ้าเกิดว่า คุณทำเวลาอยู่ในกำหนดก็ให้คะแนน ถ้าคุณมีเวลาเกินกำหนดก็ไม่ให้คะแนนอะไรประมาณนี้ค่ะ ให้เวลาเท่านี้อยู่ในนี้ให้คะแนน ถ้า elapsed time เนี่ย น้อยกว่า 10 ให้ 1 คะแนน แล้วก็ถูกต้องให้ 1 คะแนน ถ้ามากกว่าก็ไม่ให้คะแนนแบบนี้ เนาะเอาไปลองปรับแต่งดูกันนะคะ มีอะไรเพิ่มอีกไหม ก็ประมาณนี้ค่ะ นะในวิธีการจับเวลา ตรงนี้ก็ไปปรับดูอาจจะ มันใหญ่ไปเนาะ จริงๆไม่ชอบแต่มันใหญ่ไป หาอันเล็กๆให้มันดูแล้วมันเติมง่ายๆใช้ง่ายๆอะไรประมาณนี้ โอเคอ่ะไปปรับใช้กันดูนะคะ วันนี้ก็ เดี๋ยวมาดูคำสั่งนี้ อธิบายคำสั่งนี้หรือยัง second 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 เดี๋ยวลืมพูดถึงคำสั่งนี้ไม่เคยใช้กันเนาะ คำสั่ง second ใน AppSheet เนี่ย มันคือการดึงตรงวินาทีมา ตอนแรกตัวเองเปิดก็ งงๆเหมือนกันนะ คำสั่ง second คำสั่ง second คำสั่ง minute คำสั่ง hour เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าเวลาที่เราใช้กับ date time เป็น time stamp ใช่ไหมต้องสมมติใช้คำสั่ง minute ปุ๊บ มันจะดึงเอาเฉพาะตรงส่วนที่เป็น minute มาโชว์คือ 14 ตัวเนี้ย นะ14 ตัวนี้มา เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าคำสั่งตัวเนี้ยที่ใน time stamp ของเรา date time ตรงเนี้ย start date end date ตรงเนี้ย มันจะ สมมติเดี๋ยวโชว์เนาะ start date กับ end date ตรงเนี้ย นะ start date ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยตรงเป็น time stamp เนี่ยมันจะดึงมาเฉพาะ second minute หรือ hour ที่เป็นชั่วโมงอะ่ะ เราก็จะดึงเอาเฉพาะตัวเลขตัวนี้มา แต่จากการทำงานของเราคือเอาตรงเนี้ย start date กับ end date ลบกัน แล้วก็ดึงเอาเฉพาะตรงนี้มา เพื่อที่จะคำนวณหา second อันนี้ก็ดึง start date กับ end date ลบกัน แล้วดึง second มา start date กับ end date ลบกัน ดึง a minute มาแล้วคูณด้วย 60 เพื่อจะให้เป็น second เป็นวินาทีนะชั่วโมงลบกันมาแล้วคูณด้วย 3,600 เพื่อจะได้เป็นวินาทีนะคะ อันนี้คำสั่งใหม่ที่อาจจะยังไม่เคยเจอกันเนาะ concatenate นี้เจอบ่อยแล้วล่ะ เป็นการเชื่อมเชื่อมง่ายๆ เชื่อมคำด้วย text ด้วยข้อความเท่านั้น นอกนั้นก็คงไม่มีอะไร เพิ่มเติมมานะคะ อันนี้ไปเจอ เพิ่งเจอ ปัญหาก็คือว่าถ้าชื่อในฐานข้อมูลมันตรงกัน คอลัมน์มันตรงกันมากไปเวลามัน lookup ไป <laughs> มันดึงข้อมูลมาไม่ถูก ก็ต้องลองปรับเปลี่ยนดูเนาะ โอเคค่ะ วันนี้เจอกันเพียงแค่นี้ เอาไปปรับแต่งกับแอปพลิเคชันของคุณกันดูนะคะ ดิฉันก็ลองใช้กับของตัวเองละ โอเคอยู่นะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ